สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอรวมซีรีส์และหนังคุณภาพทาง Mono Original ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Mono Original ถูกยกให้เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์คุณภาพเยี่ยมของวงการ เมื่อซีรีส์และภาพยนตร์ต่างๆ ได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามจากผลงานในปีที่ผ่านมา ประเดิมออกอากาศทาง Mono Max และช่อง Mono ยี่สิบเก้า แบบ Non-Stop พร้อมประเดิมศักราชใหม่ สองพันยี่สิบห้า ด้วยคอนเทนต์ซีรีส์และภาพยนตร์ที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชม รับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง สี่เสือแดนสยาม เป็นเรื่องราวของสี่เสือที่ประกอบไปด้วย เสือคลาม เสือสำราญแห่งลุ่มน้ำเมืองเพชร ในตอนผ่าหัวใจโจร กำกับการแสดงโดย อู่ธนากรโปสยานนท์ เสือหวัด จอมโจรจากที่ราบสูง ในตอนไฟล้างไฟ กำกับการแสดงโดย แชมป์อินทนนท์รัตนาการ เสือธรรม หัวหน้าชุมโจรจากภาคใต้ ในตอนโจรพันเสือ กำกับการแสดงโดย วุ้นทรงศักดิ์มงคลทอง และเสือเน่า จอมโจรจากภาคเหนือ ในตอนปล้นชะตาโจร กำกับการแสดงโดย ปีเตอร์นพชัยชัยนาม ทั้งสี่เสือแดนสยามต่างตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือโดนหมายจับจากทางการ โดยมีร้อยตำรวจเอกราชบุรพาพยัคฆ์สารวัตรมือปราบเจ้าของฉายาสารวัตรราชเก้าชีวิต ที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อนำทั้งสี่พยัคฆ์มาลงโทษให้ได้ เรื่องราวของทั้งสี่เสือและหนึ่งตำรวจหนุ่มผู้มุ่งมั่นจะจบลงเช่นไร ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องสี่เสือแดนสยาม เรื่องที่สอง จอมขมังเวท begin ผลงานจากค่ายเมตตาและมหานิยม นำแสดงโดยนกฉัตรชัยและก๊อตจิรายุ เป็นเรื่องราวของสิงห์ เขายังจำภาพตัวเองในวัยเด็กได้เป็นอย่างดี วันที่พ่อของเขาเปลี่ยนจากนายตำรวจกลายเป็นคนเก็บตัว ก่อนที่จะเริ่มท่องแต่ภาษาประหลาด จนทำให้เขาและแม่หวาดกลัวเป็นอย่างมาก จนคืนหนึ่งเกิดเสียงคำรามและเกิดการต่อสู้ทำให้พ่อของเขาหายตัวไปอย่างลึกลับ และนั่นทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไป หลายปีผ่านไป เขาเติบโตเป็นนักเลงย่าน Working Street และต้องดูแลแม่ที่ป่วย สิงห์รอดตายเพราะฝีมือของอาจารย์เดช อาจารย์ด้านไสยศาสตร์ ก่อนจะพบว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยสัก นั่นคือการถ่ายทอดพลังอย่างหนึ่งจากผู้เป็นพ่อที่เชื่อมโยงมาถึงลูกอย่างสิงห์ สิงห์สิงห์เริ่มรู้จักพลังงานของตัวเองเพิ่มมากขึ้น และต้องเผชิญหน้ากับอานนท์นักการเมืองท้องถิ่นที่พยายามจะใช้ไสยศาสตร์เพื่อครอบครองเมืองนี้ สิงห์จะต้องฝึกฝนให้แกร่งขึ้น และตัดสินใจว่าจะใช้พลังเหล่านี้ในทางใด เพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เขารักจากความชั่วร้ายที่กำลังคลืบคลานเข้ามา เรื่องที่สาม บัลลังก์มาร นำแสดงโดยนกจริยา แหม่มจินตลา น้ำตาลพิจักขณา เต้ยพงศกร รวมชชตะ เข็มรุจิรา โมอมีนา และนีน่านิชนาธ เป็นเรื่องราวของอรณี เธอแต่งงานกับสัน ทายาทสายตรงของตระกูลใหญ่ที่เก่าแก่และร่ำรวย อย่างตระกูลโสมสุริยัน นั่นคือจุดเริ่มต้นในฐานะสะใภ้ตระกูลนี้ ที่ขึ้นชื่อว่าทางร่ำรวยและมีชื่อเสียงเรื่องความใจบุญ แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ความขัดแย้งระหว่างคนในครอบครัว และการต่อสู้เพื่อครอบครองมรดก เธอพบกับแรงกดดันจากแม่สามีและสะใภ้คนอื่นๆ ที่ต่างจ้องจับผิด อรณีถูกมอบหมายให้ดูแลชกาจ ชายชราผู้เป็นปู่ของสัน และเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอกจากแม่สามีและเหล่าสะใภ้ทั้งหลาย อีกคนที่อรณีเฝ้ามองด้วยความหวาดระแวงก็คือฉันทัศน์ ลูกพี่ลูกน้องของสัน รวมถึงเรื่องราวของสุดา อาสาวของสันที่เสียชีวิตในอดีต นั่นทำให้เธอได้เห็นอีกมุมของตระกูลโสมสุริยันที่ยิ่งใหญ่ โศกนาฏกรรมที่ถูกบิดเบือน ความลับ ความโลภ ภายใต้หน้ากากของนักบุญกำลังจะถูกเปิดเผย บัลลังก์ที่คนในตระกูลต่างหวงแหน และต้องการแย่งชิง กำลังถูกสั่นคลอนด้วยปริศนาที่รอวันถูกไขความจริง เรื่องที่สี่ ฝนล้านฤดู นำแสดงโดยตั๊กมยุรา เชียร์ฑิฆัมพร หลุยส์สกอต ไมค์ ลภัสลัล และออกัสวชิรวิทย์ ฝนล้านฤดูเป็นเรื่องราวดราม่าสุดเข้มข้น การฟาดฟันกันของผู้หญิงสองคน ว่าที่ผู้นำแห่งตระกูลทีนาระ ตระกูลคฤหบดีชาวจีนที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองพิษณุโลก ฟากฟ้า ทายาทสายตรง ผู้กุมบังเหียนธุรกิจทั้งหมด แต่ต้องแลกมาด้วยการพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก เพื่อให้คนในตระกูลเชื่อมั่นและมั่นใจ ว่าเธอคือคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำคนใหม่ เธอแต่งงานกับสามีอย่างประทีปและยังได้นนทสูตร มือขวาคนสนิทที่มากไปด้วยความสามารถมาช่วยเธออีกแรง ไม่เคยมีใครทำให้ฟากฟ้ารู้สึกสั่นคลอนในอำนาจ เว้นแต่ภาพวาด ทายาทเมียปลายแถวที่เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็กๆ และเมื่อภาพวาดถูกขอร้องให้กลับมาทวงทุกอย่างคืน เธอจึงไม่ลังเล และพร้อมที่จะโค่นฟากฟ้าลงจากบัลลังก์ทีนาระ โดยมีนนทสูตรเป็นหมากที่เธอวางเอาไว้ สงครามการชิงไหวชิงพริบของผู้หญิงทั้งสองคนจึงเริ่มต้นขึ้น การแย่งชิงอำนาจ ความขัดแย้ง และความรักท่ามกลางความตายของคนในตระกูล ทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเกียรติยศ หน้าที่และหัวใจ และใครจะเป็นหนึ่งเดียวที่ชนะเกมนี้ เรื่องที่ห้า คู่มหากาฬ เป็นเรื่องราวของสองคู่หูที่จับพลัดจับผลูมาอยู่ด้วยกัน อีกคนก็กวนบาทา อีกคนก็บ้าดีเดือด แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเรื่องรักความยุติธรรม และไม่ชอบให้ใครถูกรังแก สุดท้ายก็ต้องมาร่วมมือกันทำภารกิจกวาดล้างอิทธิพลมืด ที่เป็นเหมือนหมอกปกคลุมหมู่บ้านดอนจงอาง รวมถึงเรื่องภารกิจหัวใจที่ดูยังไงก็ยากพอกัน ดอนจงอาง หมู่บ้านชายแดน ถูกครอบงำด้วยอิทธิพลมืดมาอย่างยาวนาน ในเวลาเดียวกัน เสือ นักเลงมาดกวน ผู้มาพร้อมกีตาร์และเสียงเพลง กับสิงห์ นักสู้เลือดร้อนนิสัยกวนบาทา ได้เดินทางมาถึงที่นี่ ทำให้ทั้งสองได้รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านคนเก่าได้เสียชีวิต เพราะถูกลอบทำร้าย และตอนนี้ลูกสาวอย่างฝนดาวก็กำลังลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านแทน และทั้งคู่ยังได้พบกับรำเพยเพื่อนสมัยเด็กของสิงห์ที่ตอนนี้กลายเป็นหมอที่อนามัย ทั้งคู่จึงร่วมมือกับฝนดาว แม้ในตอนแรกจะถูกชาวบ้านดูแคลน พวกเขาเริ่มได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้าน ฝนดาวสามารถชนะการเลือกตั้ง ทว่าการต่อสู้กลับเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ฝนดาวนำทีมบุกกวาดล้างธุรกิจผิดกฎหมาย แต่ถูกขัดขวางด้วยอำนาจของกำนันเพลิงและตำรวจทุจริต ชาวบ้านหลายคนเริ่มลุกขึ้นมาต่อต้านกับอำนาจเถื่อนที่ปกคลุมหมู่บ้านดอนจงอางมาอย่างยาวนาน ทุกคนอยากเห็นหมู่บ้านแห่งนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย สงครามหมู่บ้านดอนจงอางจึงเริ่มต้นขึ้นเต็มรูปแบบ โดยมีทั้งเสือและสิงห์ที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้เงาร้ายจางหายจากหมู่บ้านไปให้ได้ เรื่องที่หก มหกรรมมนุษย์ นำแสดงโดยแพนเค้กเขมนิจ เป็นเรื่องราวของชมนาทหญิงสาวที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ทั้งเรื่องครอบครัว ความรักและการสูญเสีย จนเธอย้อนคิดได้ว่า ไม่ว่าชีวิตจะเป็นยังไง จะร้ายจะดีแค่ไหน สุดท้ายมันก็จะจากไป คล้ายสายน้ำที่ไม่มีวันไหลกลับ ชมนาทเติบโตที่นครชัยศรี ก่อนชะตาชีวิตจะทำให้เธอต้องมาอยู่ที่กรุงเทพ ได้พบรักและเรียนรู้ถึงความเสียใจ และสุดท้ายก็ต้องแต่งงานกับชายแปลกหน้าตามที่ครอบครัวต้องการ แต่แล้วการแต่งงานครั้งนี้ก็เป็นเพียงฝันร้าย เมื่อเธอตื่นและตั้งหลักได้ ชมนาทก็ตัดสินใจแต่งงานอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นรักแท้ แต่เป็นรักที่ให้บทเรียน ทำให้เธอเรียนรู้ถึงความทุกข์และความสุขของมนุษย์โลก เรื่องราวของชมนาทเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เธอพบทั้งการเปลี่ยนแปลง ความสูญเสีย และได้เห็นความเป็นไปของผู้คนมากมาย จวบจนวันสุดท้ายของชีวิต เรื่องที่เจ็ด หมู่สี่บ้านโคกน้ำแตก กำกับการแสดงโดยหนุ่มอรรถพรทีมากร นำแสดงโดยเปิ้ลปทุมราช และถุงแป้งภัทรวดี เป็นเรื่องราวของยอดฟ้าศิษย์โสพล เขาอยากเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จ ทั้งหมดไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เขาอยากทำให้ขวัญดารา น้องสาวข้างบ้านที่เขาเฝ้าดูแลได้ภูมิใจในตัวพี่ชายคนนี้ ยิ่งนานวันยอดฟ้าก็ยิ่งรู้หัวใจของตัวเอง แตกต่างจากขวัญดารา เธออยากเรียนให้จบเพื่อจะได้พบผู้เป็นแม่ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อยอดฟ้ารู้ว่าแม่ของขวัญดาราเสียชีวิตลงกระทันหันหลังจากที่ไปเป็นผีน้อย เขาไม่อยากเห็นเธอเสียใจจึงปิดบังความจริงนี้ไว้ และเมื่อขวัญดารารู้ก็โกรธและเสียใจจนตัดความสัมพันธ์กับยอดฟ้า พี่ชายข้างบ้านที่เธอทั้งรักและไว้ใจ ยอดฟ้าจมอยู่กับความเสียใจกินแต่เหล้าจนไม่เหมือนยอดฟ้าคนเดิม แต่แล้วเขาก็ได้พบกับชายพเนจร อดีตนักมวยชื่อดัง ทำให้ยอดฟ้ากลับมาสู้บนสังเวียนมวยได้อีกครั้ง นอกจากจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองแล้ว เขายังทำให้ขวัญดารากลับมาภูมิใจในตัวพี่ชายคนนี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าขวัญดาราเองก็เอาใจช่วย และเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่า เธอไม่ได้คิดกับยอดฟ้าแค่เพียงพี่ชายเหมือนก่อน เรื่องที่ แปด หกหกเก้า ศูนย์แจ้งร้ายกลายเป็นรัก นำแสดงโดยลี่ฐานัทและบัวนรินทิพย์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนเห็นแก่ตัวและเห็นแก่เงิน จำใจต้องมาเป็นอาสากู้ภัย เพราะต้องการตอบแทนบุญคุณของคนที่บริจาคหัวใจให้กับเขา เป็นเรื่องราวของเจ้านาย นักธุรกิจหนุ่ม และนักสร้างแรงบันดาลใจที่ใครๆต่างก็ยกให้เป็นไอดอล ทั้งที่ตัวจริงแตกต่างกับภาพที่สร้างลิบลับ แต่ใครจะรู้ว่าคนสมบูรณ์แบบอย่างเขาที่ชนะมาทุกอย่าง กลับแพ้อย่างเดียวคือหัวใจของตัวเอง เขาเป็นโรคหัวใจ และเคยได้รับบริจาคหัวใจจากใครคนหนึ่ง เป็นคนที่เขาอยากจะขอบคุณมาตลอด เรื่องที่ เก้า เลิฟรักฮักข้าวซอย กำกับการแสดงโดยเหมี่ยวปวรรัตน์นาคสุริยะ นำแสดงโดยปั้นจันปรมะ และเอเธอร์สุปรีลีลา เป็นเรื่องราวของยศลัน หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีที่ถูกพ่อสั่งให้มาจัดการปัญหาที่เมืองฟ้ารีสอร์ท เมื่อเดินทางมาถึง เขาก็พบกับปัญหาที่เกิดขึ้น คือมีร้านข้าวซอยมาปิดบริเวณทางเข้า และเขายังได้พบกับบังเอิญ หญิงสาวหน้าตาดี ติดที่ว่าปากร้าย เธอเป็นเจ้าของร้านข้าวซอยเจ้าปัญหายศลารู้สึกแปลกใจ เพราะเขาไม่เคยเจอใครที่เหมือนเธอมาก่อน บวกกับรสชาติข้าวซอยเมนูที่ขายดี จนทำให้เขาต้องมาจัดการปัญหาถึงที่นี่ จากที่ไม่ค่อยลงรอยกัน ยิ่งนานวัน ยศลาและบังเอิญกลับมีเรื่องราวให้เกี่ยวข้องอยู่เสมอ เธอทำทุกอย่างเพื่อรักษาร้านข้าวซอยของตัวเองเอาไว้ ในขณะที่เขาก็ทำทุกทางเพื่อรักษาเมืองฟ้ารีสอร์ทไว้เช่นกัน พร้อมกับความรู้สึกของทั้งคู่ที่ค่อยๆเปลี่ยนไป เรื่องที่ สิบ เอเลี่ยนตาฮัก รักนะนายต่างดาว กำกับการแสดงโดย เพชรวรายุทธรักกุล นำแสดงโดย บิ๊กเอ็มกิตริศและกรีนอัษฎาพร ท่ามกลางคืนที่มืดมิด ลูกไฟขนาดใหญ่ตกลงมากลางหมู่บ้านที่สงบสุข และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดประหลาด แต่แฝงไว้ด้วยความน่ารักสุดอบอุ่นของเพื่อนจากต่างดาวที่ชื่อว่า เอ็ม ยี่สิบเก้า เอ็ม ยี่สิบเก้า คือมนุษย์ต่างดาวที่มาสำรวจโลก จนได้บังเอิญเจอกับบักเด๋อชายหนุ่มที่ไม่เอาไหน พอรูปร่างที่แปลกประหลาดทำให้บักเด๋อตกใจและวิ่งหนีไป เอ็ม ยี่สิบเก้า จึงโหลดข้อมูลและกลายเป็นบักเด๋อเวอร์ชันใหม่แทนที่ เขาได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้าน รวมถึงได้ใกล้ชิดกับสายพิน เมียของบักเด๋อ รวมถึงข้าวโป่ง น้องสาวตาบอดของเธออีกด้วย ประสบการณ์และความผูกพันต่างๆ เริ่มทำให้ เอ็ม ยี่สิบเก้า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไป เขารู้สึกโกรธ รู้สึกเสียใจ ร้องไห้ หัวเราะ และรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้มันคือความรัก เมื่อรวบรวมพลังงานได้เพียงพอแล้ว ก็ถึงเวลาที่ เอ็ม ยี่สิบเก้า จะต้องกลับไปยังดาวของตัวเอง เขาเริ่มรู้สึกผูกพันกับสายพิน รวมถึงชีวิตผู้คนที่หมู่บ้านดอนม่วง ถึงเวลาที่ เอ็ม ยี่สิบเก้า ต้องตัดสินใจ ว่าเขาจะเดินทางกลับไปยังดาวที่จากมา หรือจะอยู่เป็นบักเดอของคนที่นี่ และอยู่กับคนที่เขารัก เรื่องที่ สิบเอ็ด คิดถึงจังตังอยู่ไหน กำกับการแสดงโดย หนึ่ง ชัชวาล ศาสวัตกรุณ นำแสดงโดย นิวทิติภูมิ และโตนทวันซีรี เงินก็ต้องทวง ความรักก็ต้องเก็บ เป็นเรื่องราวของสตางค์ลูกสาวเจ๊แดงเจ้าแม่เงินกู้ เธอมีความฝันอยากจะเปิดร้านกาแฟหรูๆ เหมือนที่กำลังเป็นกระแส แต่แม่ไม่เห็นด้วย เพราะกลัวว่าเธอจะล้มเหลวเหมือนครั้งที่ผ่านๆมา เจ๊แดงให้สตางค์ไปเก็บดอกเบี้ยจากฝ้ายหนึ่งในลูกหนี้ ก่อนจะพบความจริงว่าฝ้ายหนีไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงลูกและสามีที่ต้องมารับผิดชอบหนี้แบบงงๆ สตางค์ยังพบอีกว่าจ๊อบลูกหนี้คนใหม่ คือยูทูบเบอร์และนักสร้างแรงบันดาลใจที่เธอชื่นชม และเมื่อรู้ว่าเขาเปิดร้านกาแฟ เธอเลยขอร่วมหุ้นด้วย พอนอกจากจะทำตามความฝันแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เธอจะคอยจับตาดูเขาไว้ เพื่อไม่ให้เขาหนีหนี้ เรื่องที่ สิบสอง Sweet Dreams ฆ่าฉันในฝันของนาย กำกับการแสดงโดย เพชรวรายุทธ รักกุล นำแสดงโดย โดนัทมนัสนัน เฟยพัฒน์ ไผ่พาทิต และนีน่านิชนาธ Sweet Dreams ฆ่าฉันในฝันของนาย ภาพยนตร์ที่กำกับโดยไตร ผู้กำกับหนุ่มโนเนม กลายเป็นเรื่องสะเทือนขวัญ เมื่อมีคนพบศพที่ถูกฆ่าเหมือนกับในหนัง จากเหตุการณ์นี้ทำให้หนังของไตรกลายเป็นที่สนใจ และเขากลายเป็นผู้กำกับร้อยล้านคนใหม่ทันที ความวุ่นวายเริ่มมากขึ้น เมื่อตำรวจพบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามคน คือคนในทีมงานของกองถ่าย ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอาจไม่ใช่แค่การเลียนแบบจากหนัง แต่อาจมีใครบางคนที่เกี่ยวข้อง และตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ปราโนนนายตำรวจหนุ่มต้องมารับผิดชอบคดีนี้ ร่วมกับหมอควีน จิตแพทย์สาว ก็ถูกเรียกตัวมาช่วยในการสอบสวนเช่นกัน ทางด้านไรก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากรู้ว่าใครคือฆาตกรในคดีนี้ ในระหว่างที่ทั้งสามกำลังช่วยกันไขคดีที่ซับซ้อนนี้ ไตก็ฝันเห็นน้ำตาล อดีตแฟนสาว ทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าเพราะอะไร เธอจึงกลับเข้ามาในความทรงจำเขาอีกครั้ง หรือเธอจะกลับมาเพื่อไขปริศนาว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกร เรื่องที่ สิบสาม เลือดใหม่หัวใจนักปรุง กำกับการแสดงโดยอู่ธนากรโปษยานนท์ นำแสดงโดยป๊อกปิยธิดา โยทัศวรรณ เน่งสลัน และเอเชียนภัสวรรณ ซีรีส์แนว Coming of Age ที่จะนำพาทุกคนไปรู้จักตัวตนของตัวละคร ผ่านแต่ละเมนู เพราะเราเชื่อว่ารสชาติคือชีวิต และชีวิตคือรสชาติ บางทีเมนูอาหารวันนี้อาจจะมาจากเรื่องราวของใครสักคนที่ใกล้ตัวคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวชีวิตและรสชาติของตัวคุณเองก็ได้ เป็นเรื่องราวความรักในการทำอาหารของปาริชาติและปณิธาน ที่ต้องการถ่ายทอดตำรับอาหารไทยให้กับคนรุ่นหลังสืบไป จึงเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่มีเรื่องราวของตัวเอง และต้องการเรียนทำอาหารที่สถาบันแห่งนี้ พร้อมกับเรื่องราวของแต่ละคนที่เกี่ยวข้องกับในทุกๆเมนู รวมถึงปาริชาติ ลูกสาวเพียงคนเดียวของปาริชาติ และปกป้องหลานชาย ที่รักในการทำอาหารไม่แพ้ผู้เป็นยาย ต่างก็มีเรื่องราวในความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับแต่ละเมนู จึงทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น เรื่องที่ สิบสี่ คมเดือน กำกับการแสดงโดยปรินทร์กีรติรัตนารักษ์ นำแสดงโดยบอยปกรณ์ และเบนบัญญพล เป็นเรื่องราวของหมอน่อง ลูกชายกำนัน เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในหมู่บ้าน เพราะเขามักจะคอยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เสมอ จนเป็นที่รักและไว้วางใจของทุกคน เพราะเหตุนี้หมอน่องจึงมักถูกทาบทามจากพรรคการเมืองให้เป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคเพื่อชิงเก้าอี้ในพื้นที่อยู่เสมอ แม้กระทั่งผู้เป็นพ่อก็คอยออกปากชักชวน แต่หมอน่องก็ปฏิเสธทุกครั้ง เพราะเขาแค่อยากจะทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในฐานะแพทย์คนหนึ่ง วี ลูกชายคนเล็กของหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ วีเป็นคนเจ้าสำอาง เป็นนักเรียนนอก และเป็นอีกคนที่อยากให้หมอหน่องเข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อพิสูจน์ให้พ่อของเขาเห็นถึงความสามารถของเขา วีจึงลงพื้นที่และพยายามหาวิธีเข้าใกล้หมอหน่องมากที่สุด ถึงหมอหน่องจะปฏิเสธข้อเสนอของเขาแค่ไหน แต่วีก็ไม่เคยท้อ ยังคงเดินหน้าตื้อหมอหน่องอย่างไม่ลดละ จนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับน้องสาวของหมอหน่อง ทำให้เขาตัดสินใจลงสมัครเล่นการเมือง และพรรคของวีคือพรรคที่หมอหน่องเลือกจะสังกัด โดยไม่รู้เลยว่าวีคือตัวการของความลับบางอย่าง ที่จะเปลี่ยนแปลงความตั้งใจของเขาไปตลอดชีวิต เรื่องที่ สิบห้า เปลือกรักปมลวงสอง หรือ Hangout สอง กำกับการแสดงโดยเหมี่ยวปวันรัตน์นาคสุริยะ นำแสดงโดยนกสินใจ ใหม่เจริญปุระ หน่อยบุษกร และเจนิสเจนิสตา เตรียมพบกับเรื่องราวความรักและความลับที่กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ในซีรีส์ Hangout สอง ซีรีส์ภาคต่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ทางนักแสดง เนื้อหาสุดเข้มข้น รวมถึงเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนไว้ในทุกๆตอน โดยในครั้งนี้ได้นำเสนอมุมมองความรักของผู้หญิง ห้า คน ที่สุดท้ายมาบรรจบและกลายเป็นมิตรภาพในที่สุด มนสิชา หญิงสาวฐานะดี มีลูกและสามีที่น่ารัก ก่อนจะพบว่าชีวิตไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด รสา ไลฟ์โค้ชและนักสร้างแรงบันดาลใจ ใครก็อยากมีชีวิตเหมือนกับเธอ แต่ความจริงแล้วภายใต้คำว่าสมบูรณ์แบบกลับมีความบิดเบี้ยวที่ซ่อนอยู่ ต้องตา นางแบบสาวที่มีข่าวคราวเรื่องความรักไม่ขาดสาย สุดท้ายเธอก็แค่อยากจะพบรักแท้เหมือนกับคนอื่นบ้าง เพียงอ ผู้ช่วยร้านกาแฟ เธอเพียงต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ดูเหมือนฝันร้ายจะไม่ยอมปล่อยเธอไป และออนอิน เจ้าของร้านกาแฟ ในอดีต เธอคือหญิงสาวที่ใช้ชีวิตดุจเจ้าหญิง และไม่เคยรู้เลยว่าโลกแห่งความเป็นจริงโหดร้ายแค่ไหน จนวันที่เธอตกลงแต่งงานกับชายที่รัก ฝันร้ายของเธอจึงเริ่มต้นขึ้น เรื่องที่ สิบหก My Sexy Shadow คนโหดบานฉ่ำ กำกับการแสดงโดย วุ้นทรงศักดิ์มงคลทอง นำแสดงโดยเคนภูภูมิ และปันปันสุทัศตา เป็นเรื่องราวของฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้ว และเติบโตกันคนละที่ ภารกิจลับตามล่าหาความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเขาทั้งคู่ เมฆเติบโตในครอบครัวที่ยากจนต้องชกมวยเพื่อเลี้ยงชีพ เมื่อสูญเสียแม่เขาจึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสานฝันในการขึ้นชกบนเวทีใหญ่ ความบังเอิญทำให้เขาได้เจอใครบางคนที่หน้าเหมือนกัน และนั่นทำให้เมฆรู้ว่าเขามีฝาแฝด ส่วนแมนฝาแฝดของเมฆ หนุ่มหน้าใสในคณะคาบาเล่ มีชีวิตที่ยากลำบากไม่แพ้กัน เขาอยู่ในฐานะลูกแม่บ้านของครอบครัวสหวิเศษผู้ร่ำรวย แต่เต็มไปด้วยปริศนา ทั้งสองจึงสลับตัวกันเพื่อสืบหาความลับในอดีตเกี่ยวกับพวกเขา เรื่องที่ สิบเจ็ด ครุฑานาคี กำกับการแสดงโดยออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง นำแสดงโดยแต้วณฐพร เคนภูภูมิ เข้มหัสวี ต้าหนึ่งกัญญวี เต้ยพงศกร นกฉัตรชัย จอนนี่แอนโฟเน่ และตงเหน่งรัดเกล้า ครุฑานาคี ภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวความรักต่างเผ่าพันธุ์ ระหว่างอนิรุทธ พญาครุฑหนุ่มที่ออกเดินทางมายังโลกมนุษย์ และได้พบรักกับรัตนวดี ธิดานาคสาว จนเกิดเป็นความประทับใจ และแปรเปลี่ยนเป็นความรักในที่สุด หากแต่ความรักครั้งนี้เป็นรักต้องห้ามที่มีทั้งน้ำตา ความพลัดพรากและความสูญเสีย วันเวลาผ่านไปเนิ่นนาน แต่ศึกสงครามระหว่างเมืองสุบรรณคีรีและเมืองนาคนครยังคงดำเนินต่อไป และดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อราเชน เจ้าชายผู้ปกครองนครสุบรรณคีรีลงมาทำศึกด้วยตัวเอง ก่อนปะทะกับทหารจากเมืองนาคนคร เจ้าชายหนุ่มได้รู้ว่าศัตรูตรงหน้าคืออัญญนีธิดาแห่งเมืองนาคนคร และนั่นทำให้ราเชนตกหลุมรักทันที และพร้อมจะเปลี่ยนจากสนามรบให้กลายเป็นสนามรักอย่างยากจะถอนตัว เรื่องราวความรักระหว่างเจ้าชายแห่งเมืองครุฑกับเจ้าหญิงแห่งเมืองนาคจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางสนามรบที่ระอุและกระหายชัยชนะแห่งศักดิ์ศรี ทั้งสองจำต้องเลือกระหว่างความรักและความจงรักภักดีต่อบ้านเมือง ขณะที่อัญญนีพยายามหาทางยุติสงครามอย่างสันติ ด้วยการหาคำตอบจากตำนานเก่าแก่ และได้รับความช่วยเหลือจากแม่เฒ่านายิกี เรื่องราวนี้จะนำไปสู่การเปิดเผยความลับต้องคำสาปของศึกระหว่างพญาครุฑและพญานาคที่ไม่มีวันจบสิ้น เรื่องที่ สิบแปด หมู่บ้านโคกะโหลก กำกับการแสดงโดยพจน์อานนท์ ป่องกระพล และนิกกี้ณฉัตร นำแสดงโดยแจ๊สชวนชื่น ป่องกระพล และนิกกี้ณฉัตร หมู่บ้านโคกะโหลก ภาพยนตร์ที่จะพาทุกคนไปไขคดีปริศนาสุดระทึก เรื่องราวของคนตายที่สุดท้ายก็โทษผี แก๊งตำรวจจึงต้องลงพื้นที่ไขความจริงสุดสะพรึง แบบไม่ต้องพึ่งใคร ผีหรือคนกันแน่ที่น่ากลัวกว่ากัน เกิดคดีฆาตกรรมปริศนาขึ้นในหมู่บ้านโคกะโหลก ต่างก็โทษว่าน่าจะเป็นฝีมือของลาเต้ ผีกระเทยที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเมื่อหลายสิบปีก่อน สารวัตรเจไดพร้อมทีมลูกน้องจึงได้รับภารกิจไขปริศนา แต่ใครจะรู้ว่ายิ่งสืบกับยิ่งป่วน แถมยังกระตุ้นต่อมความเฮี้ยนของผีกระเทย จนทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย จนกลายเป็นเรื่องหลอนปนฮา ชนิดที่ว่าไม่รู้ว่าผีหลอกคนหรือคนน่ากลัวกว่าผี เรื่องที่ สิบเก้า นางฟ้าขาแดนระเบียบวาทศิลป์ กำกับการแสดงโดยพจน์อานนท์ นำแสดงโดยเต้าหยองยุคนเดชและเอภักดี เมื่อวงระเบียบวาทศิลป์ คณะหมอลำชื่อดัง ต้องการเปลี่ยนแปลงวงครั้งใหญ่ ท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของหัวหน้าแดนเซอร์รุ่นบุกเบิก จนทำให้แดนเซอร์หลายคนพากันลาออก หัวหน้าวงอย่างพ่อเอ๊ะถึงกับกุมขมับไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร แต่แล้วเจ๊หลาเพื่อนเก่าผู้มีประสบการณ์จากเวทีระดับโลก ก็รับปากว่าจะช่วยกู้วิกฤตในครั้งนี้ให้เอง การออดิชั่นหาแดนเซอร์จึงเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับความฝันเล็กๆของหยอง ลูกชายร้านส้มตำที่อยากจะลองเสี่ยงดวงไปออดิชั่น หวังเพียงมีเงินมาช่วยพ่อแม่ให้สบายมากขึ้น แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความม่วน ความฮา ความหลั่นล้า และนางฟ้าขาแดนเท่านั้น เรื่องที่ ยี่สิบ เพื่อเธอ ภาพยนตร์จากเรื่องเล่าสุดหลอนที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของความรัก จากรายการวิทยุชื่อดัง The Ghost Radio ถูกนำมาเรียบเรียงและถ่ายทอดให้หลายคนได้ติดตามกับความรักของหนึ่งคนที่มีความฝันกับหญิงสาวที่มีเพียงดวงจิต เป็นเรื่องราวของหนุ่มนักดนตรีผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝัน เขาเดินทางไปยังภาคใต้เพื่อไล่ตามโอกาสในวงดนตรี เพื่อให้ได้เป็นศิลปินอย่างที่ใจหวัง ที่นี่เองเขาได้พบกับแก้ว หญิงสาวลึกลับ ที่คอยเฝ้ามองเขาเล่นดนตรีด้วยแววตาเปี่ยมรัก ความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆพัฒนา แม้จะมีคำเตือนว่าพื้นที่ที่แก้วอยู่ เกี่ยวข้องกับอำนาจมืดของนายหัวยศ เจ้าของกิจการที่แฝงธุรกิจผิดกฎหมาย แก้วเปิดเผยความจริงว่าเธอเป็นสายตำรวจที่พยายามหนีจากการบังคับใช้อำนาจของนายหัวยศ ทว่าความรักและความหวังของเธอกลับต้องจบลงอย่างน่าเศร้า เมื่อเธอถูกจับได้และสังหารอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณของแก้วยังคงวนเวียนอยู่เพื่อปกป้องหนุ่มและครอบครัวของเธอ หนุ่มจึงมุ่งมั่นทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแก้ว ต้องเผชิญกับการไล่ล่าของลูกน้องของนายหัวยศ ท่ามกลางความอันตราย เขาเดินทางไปส่งมอบเงินและดูแลครอบครัวของแก้ว จนกระทั่งได้พบกับก้อยน้องสาวของแก้ว ซึ่งหน้าตาเหมือนแก้วอย่างน่าประหลาด เรื่องราวจบลงด้วยการที่หนุ่มและก้อยเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน พร้อมกับความทรงจำที่มีต่อแก้ว ผู้เป็นรักแรก และผู้เสียสละที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องที่ สิบเอ็ด หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง กำกับการแสดงโดยผดุงทรงแสงหรือแจ๊สชวนชื่น และพจน์อานนท์ นำแสดงโดยผดุงทรงแสงหรือแจ๊สชวนชื่น จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแจ๊สนักแข่งมอเตอร์สปอร์ตความหวังของชาวไทย หายตัวไปจากโรงพยาบาล หลังจากที่เพิ่งคว้าแชมป์กลางกลางปีสนามสุดท้ายมาหมาดๆเดือดร้อนถึงโค้ชบอลและโค้ชนุ้ยที่ต้องออกตามหาเพื่อนำตัวแจ๊สมาแข่งบนสนามระดับโลกให้ได้ แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความหวังของคนมากมาย แจ๊สกลับแบกรับความกดดันจากกระแสข่าวที่เขาทำให้คู่แข่งประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต เขาจึงกลับมาพักใจกับหลวงปู่สุโค้ชคนแรก จากนักบิดสุดซ่าสู่อาตมาห่มผ้าเหลือง ภารกิจโน้มน้าวให้หลวงพี่สลัดผ้าเหลืองกลับมาสู่สนามแข่งจึงเริ่มต้นขึ้น และเรื่องที่ ยี่สิบสอง ห่ากอม กำกับการแสดงโดยออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง นำแสดงโดยจิ๋มกุลกนิษฐ์ เปิ้ลชมัยพร และม่อนวรวิทย์ ห่ากอม ภาพยนตร์ที่จะนำพาคุณดำดิ่งสู่กิเลสตัณหา และไร้ซึ่งความละอายต่อบาปของมนุษย์ ที่มาพร้อมกับความเชื่อเรื่องปอบ ผีร้ายในเรื่องเล่าของชาวบ้านทางภาคอีสาน ที่ขึ้นชื่อในการสิงร่างกัดกินของสด เป็นที่น่ารังเกียจและหวาดกลัวของผู้คนทั่วสารทิศ แต่ใครจะรู้ภายใต้สังคมที่ฉายไปด้วยความศิวิไลซ์ความสวยงามและความเจริญ หากแต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ยังมืดดำ อ่อนแอ และพ่ายแพ้ให้แก่กิเลสตัณหา ก็ยังคงเป็นจิตใจของมนุษย์อยู่เสมอ หากเมื่อใดที่จิตใจยังมีความอยากเป็นที่ตั้ง เมื่อนั้นปอบร้ายพร้อมจะกัดกินจิตใจและความเป็นคนของคุณ จนกระทั่งสุดท้าย คุณอาจจะกลายเป็นห่าก้อม ปอบร้ายในที่สุด คลิปนี้กวางได้รวบรวมซีรีส์และหนังคุณภาพจาก Mono Original ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถโดเนทมาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย